มากราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มานะฮะวันนี้ยังอยู่กับ รถบัสอยู่นะครับ เรื่องการทุบกระจกเนี่ยผมลงคลิปไปก็ มีความเห็นหลายความเห็นนะครับ เรื่องการทุบกระจกพวกนี้นะ เพราะว่าผมลง มันมีหลายหลายครั้งแล้วล่ะที่ผมลงการทุบกระจกเนี่ยนะครับ มันมีหลายหลายหลายครั้งละนะฮะแต่ผม วันนี้นะฮะจะมา ตัวนี้ครับตัวที่มัน ตัวทุบกระจกเนี่ยที่ผมทุบคลิปเมื่อวานนี้ใช่ไหม นะฮะตัวนี้ผมหากระจกอยู่นะตัวนี้ น่าจะทุบตัวนี้ละมั้งนะฮะน่าจะทุบตัวนี้แหละ นะ กระจกหน้าเลยนะฮะอันนี้ก็ทุบไปหมดแล้วนะกระจกอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นรถพัดลมนะครับ เฮ้ยอย่างรีบ
รถแอร์อยู่พุ่นครับ
ฮะ ใส่ โอ้ยทุบวันนั้นแล้วนะฮะ มา วันนี้ก็เดี๋ยวผมว่าตัวนี้น่ะ ใครเอาเดี๋ยวค่อยหาก็ได้เดี๋ยวมาถามกันนี่ เนี่ยผมว่า นี่ถังดับเพลิง นะฮะ ถังดับเพลิงกับอันนี้เนี่ยผมว่าอันนี้น่ะ ผมว่าไม่ต้องมีหรอกอันนี้นะ เนี่ยไอ้ที่ทุบกระจกเนี่ย ใช้งานก็ผมว่าใช้งานได้จริงไหมก็แต่ ไม่มีผมว่า ก็เท่าๆกันนะฮะผมว่าเอาอันนี้ไปติดแทนตัวนี้ดีกว่าถังดับเพลิงเอาถังเล็กๆก็ได้นะฮะแต่เป็นเหล็กอย่างนี้นะผมว่านะ เพราะว่ายังไงนะฮะผมความคิดผมนะเพราะว่ามันทุบกระจกนะมันทุบแตกยากนะฮะมันแตกแบบว่ามันแตกแค่นิดๆหน่อยๆเองนะฮะ ต้องใช้กำลังเยอะๆนะ เดี๋ยว นะฮะ อันนี้มัน เนี่ยต้องใช้กำลังเยอะๆที่จะทุบเนี่ย มันมีทุบของเชิดชัยเลยนี่ นี่เห็นไหม นี่ฮะ กว่าจะทุบแตกนะฮะ อันนี้กระจกหน้านะนี่มันเป็น2ชั้นด้วย ถ้า เปลี่ยนจากอันนี้นะไปเอาถังดับเพลิงนะฮะ ผมว่าน่าจะดีกว่านะถังนี่ฮะถังดับเพลิงไม่ต้องเอาใหญ่ นะฮะอันนั้นใหญ่ก็เอาไปติดข้างหน้าแต่อันนี้นะผมว่าน่าจะเอาทุบดีกว่านะนี่เอานี่ถังดับเพลิงเนี่ยไปทุบ กระจกนี่ นะฮะทุบกระจกพวกรถบัส ว่าจะทุบให้ดูอยู่ผมทุบเล่นใกล้จะหมดแล้วกระจก แต่แล้วมันกลัวเดี๋ยวมันขายได้ไปทำตู้รถบัสรถกาแฟนะเนี่ยผมว่าเอาถังดับเพลิงพวกนี้นะทุบนี่น่าจะ มีกำลังเยอะกว่าไอ้ที่ตัวนี้ด้วยนี่เนี่ย เพราะว่าผมทุบหลายครั้งแล้วนะกระจกมันมี กระจกนิรภัยอ่ะกระจกไอ้ ประตูฉุกเฉินที่ผมทุบไปเมื่อวานเนี่ยบางทีมันไอ้เขาเรียกอะไรล่ะ บางอู่บางอะไรเขาไม่ได้ใช้เป็นกระจกนิรภัยนะเพราะว่ากระจกนิรภัยเนี่ยบางทีมันไป รถบัสตัวถังเนี่ยมันตกหลุมตกอะไรบางทีมันแตกนะฮะขนาด กระจกธรรมดามันยังแตกเห็นไหมรถบัสมันชอบแตกนะฮะรถบัสข้างหน้า เวลาวิ่งเวลาอะไร นะฮะ เนี่ย ผมว่า เขาก็เลยเป็นประตูฉุกเฉินอ่ะเขาก็เลยต้องใช้ เป็นกระจก2ชั้นนะฮะนี่อันนี้ก็เป็น2ชั้นนะนี่รุ่นเก่ามันจะเป็นลูกยางแต่รุ่นใหม่ๆนี่จะเป็นซิลิโคนนะฮะพอมันแตกออกมาปุ๊บแล้วมัน จะออกยากนะครับถีบเนี่ยโอ้โห ถีบเนี่ย มือนี่ไปจับก็ไม่ได้คมกริบเลยล่ะ นะเนี่ยกระจก รถอะไรนี่ ทุบทิ้งหมดเลยนะผม นะเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นกระจก เนี่ย กระจกความหนาของมันอันนี้เป็นกระจกชั้นเดียวนี่อันนี้แตกก็ ฮะ
มียาง11R บ่ครับ
ยาง 11R บ่มีครับเบิด
พันก็บ่มีบ่
มี1,100
มันยาง1,100มันกับยาง 11R นี่มันใส่กันได้บ่
บ่ได้ครับมันเป็นคนละขอบ ขอบ20กับขอบ10 22
อ๋อ
ไม่ได้
นี่เขามาที่
แม่นครับยังบ่มีเลยช่วงนี้ นี่ครับมีแต่เศษรถบัสหมดเลย ตัดนี่ หลายพันคันแล้วครับ ผมตัดผมทุบนี่ ทุบแบบ ขนาดใช้เหล็กทุบก็ยังไม่อยากออกนะ ทุบกระจกรถบัส นะ ผมว่าติดถังอันนี้ ถี่ๆดีกว่านะครับพวกนี้ เนี่ย มันใช้งาน เป่าไม่ได้มันก็ทุบกระจกได้อยู่นะนี่ นี่อันนี้มันน่าจะหมดอายุแล้วอันนี้ก็ เนี่ย เขาบอกให้เขย่าเขย่า อันนี้ก็ ถังดับเพลิง ดึงตัวนี้ครับ โอ้นะขนาดผู้ชาย ยังดึงยากอยู่นะนี่ เวลาฉุกเฉินมันจะ เนี่ย อันนี้ยังใช้ได้อยู่ครับ อันนี้ยังใช้ได้อยู่ครับ เนี่ย อันนี้ก็ติดรถเท่านี้พอดีครับ โอ้ย ติดรถพอดีครับตัวนี้ เอาไว้ทุบกระจกก็ได้เนี่ย ตรงนี้ นะฮะ บีบ เอา ก็ ลองคอมเมนต์มานะฮะ อันนี้ว่าใช้งานได้จริงไหมนี่ ตัวนี้มันเบานะ นะฮะ ผมใช้ทุบหลายครั้งแล้วนะครับ ต้องใช้แรงเยอะๆ แล้วก็ ทุบแบบมันร้าวเฉยๆไม่ถือว่าทะลุนะฮะ ตียังไงก็ไม่ทะลุนะ อันนี้ ต้อง ใช้แรงเยอะๆนะฮะแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ทุบนี่กระจกรถบัสนี่ ผมว่านี่ ผู้หญิงก็ทุบทะลุนะนี่ครับ จับทะลุตีทะลุเลยฮะ อันนี้ ดีกว่านะฮะ เอาก็ฝากคอมเมนต์มานะฮะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะฮะแต่ผม ทุบบ่อยกระจกรถบัสเนี่ย